ทีนี้ ก็มาถึงพิธีรีตอง พิธีรีตองหมายความว่า ระเบียบพิธีบางอย่างที่เขาจัดวางขึ้นไว้ พอเป็นพิธีสำหรับคนที่ยังโง่ยังเขลา ยังไม่เข้าถึงความจริงของสิ่งนั้นได้ ก็เรียกว่าทำพอเป็นพิธี อย่างว่าจับตัวมาวัด ให้ทำพิธีปฏิญญาณเป็นพุทธมามกะรับศีลเป็นอุบาสกอุบาสิกา หรือว่าเอาไปขึ้นทะเบียนให้เป็น นั่นเป็นนี่เป็นเป็นทหารเป็นต้น หรือว่าที่สุดแม้แต่ทำพิธีบวชพระบวชเณร มันก็เป็นเพียงพิธี ทำเสร็จก็เป็นเพียงเสร็จพิธี มันยังเป็นพระเป็นเณรตามพิธีเท่านั้นเอง ยังไม่ได้ไปฝึกปฏิบัติให้ถึงธรรมะที่แท้จริง ก็ยังต้องเป็นพระเป็นเณรตามพิธีรีตองต่อไป นี่แหละระวังให้ดี เหมือนกับที่ว่าบวชแก้บน หรือว่ารับศีลพอเป็นพิธี หรือว่าบวชพอสักว่าเสร็จพิธีเหล่านี้ มันก็เรียกว่าเป็นเรื่องพิธีรีตองทั้งนั้น มันช่วยอะไรได้บ้าง ทุกคนก็ย่อมจะรู้ดี ว่าที่ทำอะไรพอเป็นพิธีนั่นมันเป็นเรื่องหลอกหลอก หลอกคนอื่นบ้างหลอกตัวเองบ้าง จึงไม่สำเร็จประโยชน์ ในการที่จะถึงธรรมะเลย ถึงถัดขึ้นไปอีกก็เรื่องสวดร้องท่องบน นี่หมายความว่าอุตส่าห์เรียนให้จำได้มาก แล้วก็สวดร้องท่องบนให้ลั่นไปหมด แต่บางคนก็ไม่รู้ความหมาย เพราะมันเพียงแต่สวดได้ท่องได้ ไม่สนใจว่าความหมายนั้นมันมีอยู่อย่างไร และจะต้องเอาไปประพฤติปฏิบัติอย่างไร บางคนสวดโดยที่ไม่รู้ว่าอะไรกันเลยก็มีเพราะเป็นภาษาต่างประเทศ เป็นนักบวช ที่ถือศาสนาคริสต์ บางคนก็สวดภาษาละตินทั้งที่ตนไม่รู้ว่าอะไร ที่ถือศาสนาอิสลามก็สวดภาษาอาหรับทั้งที่ตนไม่รู้ว่าอะไร ที่ถือศาสนาพุทธก็สวดภาษาบาลี ทั้งที่ตนไม่รู้ว่าอะไร นี่เป็นเรื่องสวดร้องท่องบนล้วนๆไม่สำเร็จประโยชน์อันใด ทีนี้เอาละเอาละว่ารู้ข้อความนั้นแล้ว แต่ก็รู้อย่างที่รู้เฉยๆ ไม่พ้นจากความเป็นนกแก้วนกขุนทอง เช่นที่เราแปลเป็นไทยสวด ก็พอจะรู้เรื่องบ้าง แต่ก็รู้แต่ตามตัวหนังสือไม่รู้ความหมาย ไม่เอาไปคิดไปนึกจนให้รู้ความหมายที่แท้จริง มันก็ยังเป็นการสวดร้องท่องบน คล้ายกับนกแก้วนกขุนทองอยู่นั่นเอง นี่เรียกว่าถึงธรรมะ ด้วยการสวดร้องท่องบนเท่านั้น น่าขบขันอยู่มากเหมือนกัน ทีนี้ก็มาถึงการศึกษา เอาตำรับตำรามาศึกษา เอาพระไตรปิฎกแท้ๆมาศึกษา แต่ก็ศึกษามันอย่างชนิดที่เป็นนักเรียน นักศึกษาที่ต้องการจะสอบไล่ให้ได้ ต้องการจะเอาประกาศนียบัตรต้องการจะเอาชื่อเสียง ต้องการจะเอาเกียรติยศ ในความเป็นผู้คงแต่เรียน คราวนี้มันก็เดินไปไกลทางหนึ่ง คือถึงธรรมะแต่เรื่องตัวหนังสือทั้งนั้น ไม่เป็นธรรมะ ชนิดที่เป็นมรรคผลนิพพานขึ้นมาได้เลย เป็นธรรมะตัวหนังสือหมด เป็นธรรมะประกาศนียบัตร ลาภยศชื่อเสียงไปหมด นี่ก็เป็นไปอีกแบบหนึ่ง ที่นี่ เลื่อนขึ้นไปชั้นหนึ่ง คือเป็นคนค้นคว้าเอาพระไตรปิฎกอรรถกถาฎีกาคัมภีร์สารพัดอย่างทั้งหมดทั้งสิ้น มาทำการค้นคว้า รวบรวมเอามา สำหรับ รู้อย่างแตกฉานในเรื่องนั้นๆ พูดได้อธิบายได้สอนคนอื่นก็ได้ ก็เป็นผลของการค้นคว้า แต่แล้วก็อย่างเดียวกันอีก ธรรมะที่ถึงด้วยการค้นคว้านั้น มันก็เป็นธรรมะคว้าคว้าไปเท่านั้นเอง หาใช่ธรรมะที่แท้จริง ซึ่งเป็นความหลุดพ้น จากความทุกข์แต่ประการใดไม่ ทั้งหมดนี้ เรียกว่าถึงข้างนอกเท่านั้น ถึงโดยขนบธรรมเนียมประเพณี ถึงโดยพิธีรีตอง ถึงโดยสวดร้องท่องบน ถึงโดยการศึกษา ถึงโดยการค้นคว้าในที่สุด มันเป็นเรื่องเปลือกไปทั้งหมดทั้งสิ้น จึงจัดไว้ว่าถึงข้างนอกก็เป็นเรื่องเปลือก ทีนี้เราก็มาถึงเรื่องถึงข้างใน ซึ่งไม่ใช่เปลือก ถึงข้างในที่เรื่องไม่ใช่เปลือกนี่ เป็นสิ่งที่ประเสริฐสุด เป็นสิ่งที่ตรงตามความประสงค์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และตรงตามความประสงค์ของนักศึกษาค้นคว้าที่แท้จริง คือเขาศึกษาค้นคว้าสำหรับปฏิบัติเพื่อกำจัดความทุกข์ ไม่ใช่ศึกษาค้นคว้าเพื่อหาลาภผลสักการะเกียรติยศชื่อเสียง ในการศึกษาค้นคว้านั้น เพราะฉะนั้นเราจึงได้ยิน ได้ฟังอยู่เสมอที่มีคนบางพวก ศึกษาค้นคว้าจบแล้ว ก็อยากจะประพฤติปฏิบัติ ตามที่ได้ศึกษาค้นคว้านั้นมา แม้แต่พวกฝรั่งก็ยังเป็นอย่างนี้ ที่นี่ เราก็ยังได้รับ ข่าวคราวได้รับหนังสือจดหมาย ของชาวต่างประเทศบางคน ที่แสดงความปรารถนาอย่างรุนแรง ที่จะมาขอความช่วยเหลือ ในเรื่องการที่จะให้ได้เข้าถึงด้วยจิตใจในภายใน กับความหมายแท้จริงของความเป็นพุทธบริษัท เขาเรียกสิ่งเหล่านี้ว่า ชีวิตแท้จริงของพุทธบริษัทบ้าง หรือศิลปะของความเป็นพุทธบริษัทที่แท้จริงบ้าง นี่หมายความว่า เป็นชีวิตชนิดที่ถึงธรรมะ อย่างแท้จริง จึงเรียกว่าเป็นชีวิตของพุทธบริษัท ไม่ใช่ชีวิตของชาวบ้านธรรมดาสามัญ เห็นแต่เรื่องกินเรื่องกามเรื่องเกียรติ เรื่องอะไรทำนองนั้น แม้ที่เกี่ยวข้องกับพุทธศาสนา ก็หาใช่ เป็นไปในทางของธรรมะไม่ เป็นการใช้พุทธศาสนาเป็นเครื่องมือหาสิ่งเหล่านั้นไปเสียหมด เขาไม่ต้องการอย่างนั้น เขาต้องการจะให้ได้ผลเป็นความดับทุกข์แท้จริงตรงตามที่ได้อ่านได้ฟังมา จากพระคัมภีร์ หรือบางคนเขาก็เรียกสิ่งนี้ว่าศิลปะ ของการมีชีวิต อยู่อย่างพุทธศาสนา คำนี้เข้าใจยากหน่อย ที่เผอิญว่าคำว่าศิลปะนั่นในประเทศในภาษาไทยเรา หมายถึงของแกล้งทำก็ได้ แต่คำว่าศิลปะที่แท้จริงทั่วๆไปนั่น เขาหมายถึงสิ่งที่ทำยาก และงดงามอย่างยิ่ง สิ่งนั้นต้องทำยากอย่างยิ่งและทำแล้ว แสดงความงดงามอย่างยิ่ง ดังนั้นเขาจึงหมายถึงการที่เราจะมีชีวิตอยู่อย่างไรให้น่าดู ให้งดงามให้น่ากราบให้น่าไหว้ให้น่าบูชา ให้เป็นเหมือนกับพระศาสนา ในของพระพุทธเจ้า ที่ว่ามีความงามในเบื้องต้นมีความงามในท่ามกลางและมีความงามในเบื้องปลาย ให้ชีวิตมีความงามอย่างนั้น ให้น่าดูน่ากราบไหว้บูชาอย่างนั้น และให้ทำยากอย่างยิ่งเหมือนอย่างนั้นเขาจึงจะเรียกว่าเป็นศิลปะ เพราะความหมายของคำว่าศิลปะย่อมเป็นอย่างนั้นเอง เหมือนว่าเหมือนอย่างว่าศิลปะแห่งการจัดดอกไม้ให้สวย มันไม่ใช่ของง่ายเลย ทำได้ยากอย่างยิ่ง แล้วก็ทำได้แล้วมันก็สวยจริงๆด้วยเหมือนกันนั่นจึงจะเรียกว่าศิลปะ สำหรับศิลปะของการมีชีวิตอย่างพุทธบริษัทนั้นเขาหมายความอย่างนี้ คือหมายความว่า จะมามีชีวิตอยู่ อย่างถูกต้อง ตรง ตามที่กล่าวไว้ในพระคัมภีร์ให้ทุกอย่างทุกประการ คือการต่อสู้กับกิเลสจนเอาชนะกิเลสได้ มีความสะอาดสว่างสงบ เป็นที่และสมบูรณ์ เป็นอยู่ด้วยความสะอาดสว่างสงบนั้นอย่างงดงามที่สุด จนใครเห็นแล้วก็ต้องยกมือไหว้ หรือตัวเองมองตัวเองแล้วก็ยังต้องยกมือไหว้ตัวเอง อย่างนี้จึงจะเรียกว่า เป็นศิลปะแห่งการมีชีวิตอยู่อย่างพุทธบริษัท พวกฝรั่งชาวต่างประเทศเขาต้องการสิ่งนี้ ถ้าเขาจะมาบวชที่เมืองไทย ก็เพื่อจะให้ได้สิ่งนี้เพื่อได้มีโอกาสได้ประพฤติกระทำสิ่งนี้ เขาถือว่าเป็นเมืองที่มีพุทธศาสนาเจริญ นั่นแหละขอให้พิจารณาดูให้เข้าใจว่า คำว่าถึงข้างในนั่น มันมีความหมายอย่างนี้ หมายความว่าจะต้อง ทำให้ถูกต้องตามกฎเกณฑ์ของพระธรรม อยู่ทุกลมหายใจเข้าออก จน มีพระธรรมในส่วนที่เป็นผลของการปฏิบัตินั้น ปรากฏออกมา ฉะนั้นเป็นอันกล่าวเป็นอันกล่าวได้ว่าถ้าเรียนก็ต้องเรียนจริงถ้าปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติจริง จึงจะได้ปฏิเวทจริง คือ ทำลายกิเลสได้จริง และถูกต้องและสมบูรณ์ เรื่องนี้ต้องทำถูกต้อง